ภูมิใจในตัวเอง มาก ไม่เสียดายเลยสักครั้งที่ป๊ายปายโอริโอ้เดินมาถึงทุกวันนี้ครับ
เจ้าของรางวัลประเภท Popular Vote สาขา LGBTQ+ ยอดนิยม
ขอแสดงความยินดีกับคุณ ป๊ายปายโอริโอ้ครับ
คือตามจริงถามว่าแยกกันไหมเราก็ยังคง เราก็ยังไปงานด้วยกันอยู่ เหมือนตอนเช้าก็ไปถ่ายหนังด้วยกันมา ก็ยังคงมีรับงานคู่ไปงานด้วยกันจอยๆ แต่แค่ ใน part ของการทำงาน นุกก็จะไปลุยในงานส่วนการแสดงหรือว่าเป็นการถ่ายละครเยอะแยะนะครับ ส่วนของปายก็อาจจะเน้นไปทางธุรกิจโตขึ้นมาก และ ก็คือแบบว่าจากปีที่แล้วเรายังเป็นนักร้องที่มีสังกัดเป็นของตัวเองอยู่ แต่ปีนี้เราคือผู้นำคนหนึ่งเลย ที่เราจะต้องพาลูกทีมขับเคลื่อนขึ้นไปอะครับ มันเปลี่ยนแปลงไปมาก ภูมิใจในตัวเอง มาก คือหันหลังกลับไป ไม่เสียดายเลยสักครั้งที่ป๊ายปายโอริโอ้เดินมาถึงทุกวันนี้ครับ ตอนนี้ก็ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณสำหรับรางวัลจากคมชัดลึกปีนี้ด้วยนะครับ ที่มอบให้กับปาย ขอบคุณทุกๆคะแนนโหวต ขอบคุณแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านที่คอยสนับสนุน แล้วก็ support ทุกๆการเดินทางของปายเลย และที่สำคัญขอบคุณเพื่อนชายของผมด้วยคุณนุ๊กธนดลที่ร่วมเป็นกำลังใจดีๆให้กันเสมอมา ขอบคุณครอบครัวที่เข้าใจปายมากๆ ขอบคุณครับ